สวัสดีครับ Nutty จะพาไป วันนี้เดี๋ยวเรามา แยกตอคาราลูม่ากันนะครับ ตอคาราลูม่าคืออะไรคือแบบนี้ครับ นี่ แบบนี้นะครับ ก็เป็นตอประเภทหนึ่ง เป็นเก๋งประเภทหนึ่งดีกว่าเนาะ เขาเอาไปใช้ทำอะไร ตอนนี้เขานิยมเอามาใช้กราฟต้นคางคก สูโดริโทสนะครับ ที่กำลังฮิตกันตอนนี้ ก็ตัวนี้ก็สามารถเอาไปใช้กราฟคางคกได้ เอาไปช่วยชีวิตต้นคางคก เวลามัน เกิดเน่าเนาะ ก็ กราฟได้ ทีนี้วันนี้เดี๋ยวผมจะมา แบ่งมันเพื่อเอาไป ขยายพันธุ์เพิ่ม นะครับ คางคกผมยังไม่มีหรอก ผมยังไม่ได้เล่นตัวนั้น <laughs> ก็เอากราฟ เอาตอมารอไว้ก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวนะฮะ อย่างเงี้ย ก็คิดว่าได้ หนึ่ง นะ หนึ่งนะครับ สอง แล้วก็ข้างหลังนี่ 3 อันนี้ผมว่าผมจะ ตัดเลยครับ ไหนๆตัดแล้วเนี่ย ผมว่าตัดเลยแล้วให้มันแตกใหม่ นะครับ ส่วนอันนี้เนี่ย อันนี้ต้นใหญ่หน่อย ตรงนี้ที่ได้มาเนี่ย ได้มาจากสวนจังโก้เหมือนเดิมนะครับ อาจารย์ก็แบ่งมาให้ ก็อาจจะได้นี่ 1 ต้นนะครับ อาจจะ 2 3 4 5 นั่นแหละ ก็เดี๋ยวก็ตัดให้สั้นหมดนะครับ นั่นเนี่ยทำแล้วเนาะ ก็แยกเลยทีเดียว แต่ตัดเสร็จแล้วเนี่ย ก็ยังปลูกไม่ได้นะ ก็ต้องรอแผลแห้งก่อนอยู่ดี เดี๋ยวมาอันนี้ก่อน นี่นะครับ ก็ง่ายๆครับ คัตเตอร์ครับ ตัดเลย นะ มุมไหนจะโดน มุมไหนจะเห็นนี่หรอ
ตอนนี้แถวบ้านเราบอกไอ้บ้านนี้เกิดอะไรขึ้น เปิดไฟสว่าง
นี่ครับ
อืม
ก็ตัดมาแล้วครับ ก็ได้เป็นแบบนี้เลยนะฮะ น้ำ ก็จะเยอะนิดนึงนะครับ ก็วางไว้ครับ ก็อย่าให้โดน น้ำนะครับ ทิ้งไว้ก่อนสักอาทิตย์หนึ่ง โอเคครับ หั่นต้นต่อไป
ก็ ถึงโมงเย็นมันจะติดเองเลยเหรอคะ ฮะ
มืดก็จะติดเอง
แล้วพอเช้าอ่ะก็
มันก็ดับ
ทีนี้เราก็ไม่ต้องเปิดไฟนะ
นี่ครับ กิ่งที่2ครับ นะ
ไฟ ดวง
ความยาวก็ประมาณนี้
รอบออกมา
อ่า
ก็ซื้อหลอดไฟมาติด
อืม
นานอยู่
คือตอนเนี้ยมันก็ค่อนข้างหายากนะครับ คาราลูม่าเนี่ยเพราะว่ามันก็สืบเนื่องมาจากคนชอบคางคกนี่แหละ แล้วคางคกเนี่ยมันเน่าง่ายก็เลยต้องมี ต้นนี้ติดบ้านไว้
ค่าใช้จ่ายนะ
ทีนี้เนี่ยผมกำลังคิดอยู่ว่าจะ
หลอดไม่
ตัดนี่เลยดีไหม
เป็นสีแล้วแตก
เพื่อให้มันแตกกิ่งใหม่ เพราะงั้นมันก็ยาวเกินอ่ะเนาะเดี๋ยวผมหั่นเลยแล้วกัน
ก็ตั้งแต่เสียค่าหลอดค่าเนี่ยครั้งแรก
เลี้ยงกระบองเพชรใจต้องนิ่งครับ
เสียค่าที่ซื้อถ่าน
ทำเลยครับ
พอมันครบจำนวนครั้งมันก็ซื้อมาเปลี่ยนใหม่ก็คุ้ม
ไปเลยทำไมเสียใจ
ตัดปึ๊บ
ไปเจอ
น่าจะหลายเดือนแล้ว
ตัดเลยครับ
ก็ต้องไปดูว่ามันได้กี่
เราไปดูตอนไหน
รอดนะลูก
ไปดูตอนไหน
แพงและหายากลูก ตอนนี้
ก่อน ไปหลาย
แพงไม่เท่าหายากครับตอนนี้ โอเค ก็ อันนี้ต้นแรกนะครับ
ส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้ก็คิดอย่างนี้แล้ว
ก็ แผลมันนะครับ
สมัยก่อนมันแพง
อย่าให้โดนน้ำ ไม่ต้องรดน้ำครับ งดไปเลย ให้แผลแห้งก่อนเนี่ย เห็นไหมครับ น้ำมันเยิ้มเลยเนี่ย
นะ
งั้นเดี๋ยววางไว้ก่อนนะ เดี๋ยวมาดู
ให้ต้นไม้โตไว
อีกตอน
ก็ใช้หลอดพวกนี้แต่ว่ามันต้อง เป็นหลอดอีกแบบหนึ่งที่มัน
ต้นพวกนี้ผมยังไม่ได้แบ่งขายนะครับ ต้องขอโทษด้วย นะ เดี๋ยวก่อน อันนี้มันเอียงอ่ะ เดี๋ยวต้นมันใหญ่
ไอ้แสงเหมือนกันเหรอ
ต้นนี้ก่อนแล้วกัน
ก็เหมือนหลอดข้างบ้านอ่ะมันไม่ใช่ใส่ฝา เห็นป่ะข้างบ้านมันติดพอมืดมันก็
โอ้ย
มืดเหมือน
นี่ครับ ได้ใหม่ต้นหนึ่ง
ใช่แบบนั้นแหละ
มันสว่างเหมือนกันเหรอ
ดูครับ ความแข็งแรงของต้นครับ น้ำนี่หยดติ๋งๆมาเลย ต่อไปครับ ตัด นี่ครับ อีกกิ่งหนึ่ง ผมไม่รู้เขาขายกันเท่าไหร่เนาะ แต่ว่า เท่าไหร่ก็ยังไม่ขายครับ เอาไปก่อน ผม ขยายพันธุ์ไว้ก่อน กิ่งหนึ่ง กิ่งครับ อีกกิ่งหนึ่งนะนี่ ปั๊บ ตัวยอดนี่ได้อีกกิ่งหนึ่งเห็นไหมนี่ ตัดไปได้มาอีกแล้วหนึ่งกิ่งนี่ ส่วนต้นเนี้ยมันยาวจัง หรือต้นเนี้ยเดี๋ยวผมว่าผมจะลองเลี้ยงไว้ให้ยาวดีกว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเปลี่ยนกระถางวันนี้ดึกแล้ว ต้นนี้ยาวมาก ก็เดี๋ยวอันนี้ยัง ไม่หั่นเหมือนต้นนั้นละเดี๋ยวเก็บไว้ อยากรู้ว่ามันจะยาวได้สักแค่ไหนเนาะก็เดี๋ยว นี่ครับวันนี้ได้คาราลูม่าทั้งหมด8กิ่งนะครับ ขอบอกอีกทีครับขออนุญาตยังไม่ขาย นะครับก็ขยายพันธุ์เพิ่มไว้ก่อน นี่ครับ วิธีขยายก็เดี๋ยวทิ้งไว้ก่อนนะครับไม่ต้องทำอะไรเลยให้แผลแห้งก่อนสักอาทิตย์หนึ่ง แล้วเดี๋ยวค่อยปลูกเดี๋ยวอาจจะเอาปูนแดงป้ายกันนะครับถ้าใครมีปูนแดงป้ายก็ป้ายเลย แต่ผมก็ธรรมชาติครับทิ้งไว้อย่างนี้แหละ เนาะ โอเค แล้วมาเจอกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ